พระรามเก้าข่าวเช้า
อืม
ก่อนที่จะไปชมข่าวกีฬานะคะ
ครับ
วันที่ 9 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันไปรษณีย์โลกค่ะ
อืม โอ้ครับเก่าแก่มากเลย
ใช่ค่ะ ในโลกยุคดิจิตอลอย่างนี้นะคะไปรษณีย์ไทยเราต้องปรับตัวขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะไปติดตามรายงานจากคุณธีรวุฒิสถิตพัฒน์ค่ะ
อืม อืมครับ
ชันมาแล้วนะคะ แล้วก็มาเข้าที่แอป ipostacard ได้เลยค่ะ
ipostacard แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตของบริษัทไปรษณีย์ไทย
ก็หน้าแรกของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ
ที่ฉีกวงการส่งโปสการ์ดให้แตกต่างจากในอดีต
เลือกนะคะ template นะคะก็คือจะใส่ได้หลายรูปเลยนะคะ
เพราะเทคโนโลยีสามารถทำให้ความทรงจำในยุคดิจิตอล
แล้วก็เลือก คลิปวิดีโอที่มีอยู่แล้วเลือกถ่ายก็ได้
ที่บรรจุใน memory สามารถส่งออกมาจับต้องได้ เริ่มจากบันทึกภาพความประทับใจ พร้อมกับเขียนข้อความและจ่าหน้าซองถึงผู้รับ และกดส่งได้จากทุกแห่งที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่เหลือทางไปรษณีย์ไทยจัดการพิมพ์ ติดสแตมป์และส่งถึงมือผู้รับ ทดลองระบบปีกว่าลูกค้าหลายพันราย ทั้งหมดเป็นวิวัฒนาการส่งโปสการ์ดในปัจจุบันที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่พัฒนาขึ้น
แอปพลิเคชันตัวนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นแอปที่สามารถ บันทึกวิดีโอคลิป ลงไปด้วยได้ นะฮะก็คือความยาว 15 วินาที ตัวระบบเนี่ยจะสร้าง QR code ขึ้นมา แล้ว QR code ก็จะไปปรากฏอยู่บนหลังโปสการ์ด เมื่อผู้รับได้รับแล้วก็ผู้รับก็มีสมาร์ทโฟนหรือมีแท็บเล็ต ก็สแกนได้เลย เพราะฉะนั้นวิดีโอตัวนั้นก็จะโชว์ขึ้นมา ก็กลายไปว่านอกจากภาพนิ่งบนโปสการ์ดแล้วโปสการ์ดใบนี้ ก็มีวิดีโอคลิปอยู่ด้วย
วิวัฒนาการที่รุดหน้ายังสามารถทำให้สแตมป์พื้นที่ไม่ถึง 1 ตารางนิ้ว สามารถบรรจุภาพเคลื่อนไหวความยาว 3 นาทีได้ stampalive ใช้เทคโนโลยี AR Code คือการจดจำรูปภาพเพื่อเชื่อมโยงเข้ากับคลิปภาพเรื่องราวที่ต้องการสื่อสารทำให้สแตมป์นิ่ง ๆ สู่ภาพเคลื่อนไหวมีชีวิตได้ นี่คือส่วนหนึ่งในความก้าวหน้าของไปรษณีย์ไทย ที่ผสมโลกดิจิตอลเข้าด้วยกัน รวมถึงความรู้อีกมากมายนำมาจัดแสดงในงานวันไปรษณีย์โลก 9 ตุลาคมนี้
เราคงไม่สามารถที่จะไปบอกว่าให้คนหวนกลับมาเขียนจดหมายเพื่อการสื่อสารถึงกันนะฮะในเมื่อวันนี้เรามีทั้ง LINE ทั้งแอปพลิเคชันต่างๆทั้ง SMS ทั้งมือถือนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราพยายามทำ ในสิ่งที่เป็น รูปแบบการสื่อสารแบบเก่า ให้ดูทันสมัยมากขึ้นให้ดูน่าสนใจมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดเชื่อมโยงกับ โซเชียลเน็ตเวิร์ก ได้ มันก็จะทำให้ผู้คนในโลกยุคใหม่โดยเฉพาะ generation Me ที่เรารู้จักกันเนี่ยก็เข้ามาสนใจอย่างน้อยที่สุด การไปที่ใดก็ตามแล้วอยากจะส่งโปสการ์ดก็เป็นเรื่องที่ดึงดูดใจมากขึ้น
ปีหน้าในวโรกาส 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปรษณีย์ไทยเตรียมจัดทำสแตมป์มีชีวิตเป็นเครื่องดนตรีไทยที่พระองค์ทรงเคยเล่น เมื่อใช้กล้องส่องจะมีเสียงดนตรีชนิดดังกล่าว รวมถึงข้อมูลพระราชกรณียกิจของพระองค์ในนั้นด้วย ดังนั้นการผสมผสานเทคโนโลยีให้เข้ากับการสื่อสารยุคดั้งเดิมอย่างไปรษณีย์ให้ทันสมัยขึ้น เพื่อดึงดูดให้คนรุ่นใหม่เปิดใจยอมรับและใช้บริการได้เพิ่มขึ้น ธีรวุฒิ สถิตภัทรกุล สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ดูไปก็นึกถึงโทรเลขด้วยคุณพรพันธ์
สมัยก่อนต้องแบบว่าเคาะมาเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ ใช่ ไปไกลมากนะครับโลกสมัยนี้เนี่ย